สวัสดีครับ FC อจดทุกท่านครับผม พบกันอีกแล้วประจำงวดที่ 16 กรกฎาคม 2565 มาตามสูตรกันเลยครับ 3 6 2 9 1 ที่จริงมี 8 อีก 1 ตัวนะครับ ถ้า 6 กับ 9 ตัวเดียวกันตัดออกไป 1 ตัว เอา 8 มาใส่ได้ครับ 3 มาแรงครับงวดนี้ ก็เฮงเฮงรวยรวยกันทุกคนนะครับ เอาเป็นว่า ขอให้รวยๆ ดูแลสุขภาพด้วยครับ โควิดก็ยังอยู่แต่เบาๆลงหน่อย กาดอย่าเพิ่งตก รับทรัพย์กันทุกๆคนนะครับผม ขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามกดไลค์กดแชร์อจดหวยสามัญชน เฮงเฮงรวยรวยหมันหมัน3 6 2 9 1มาสวยๆกันเลยครับงวดนี้ ขอบพระคุณครับ